สวัสดีตอนเย็นครับด็อกเตอร์ ผมชื่อดานิเอล ผมเป็นนักศึกษาอยู่ เอ่อ โองการที่ ห้าสิบสี่ ของบทที่ เจ็ด ของกุรอาน ได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ได้สร้างโลก ชั้นฟ้าและโลกในระยะเวลา หก วัน และบทที่ สี่สิบเอ็ด โองการที่ เก้าถึงสิบสอง ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าอัลลอฮ์ได้สร้างแผ่นดินและชั้นฟ้าเหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้เป็นระยะเวลา แปด วัน แล้วคุณจะอธิบายสิ่งนี้อย่างไรครับ น้องผู้ชายได้ถาม คำถามที่ถามโดยนักเผยแพร่ชาวคริสต์ เพื่อโจมตีกุรอาน และมีหลายที่ด้วยกันในกุรอานที่ได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นระยะเวลาหกวัน สิ่งที่น้องผู้ชายได้อ้างถึงอยู่นั่นก็คือบทที่ สี่สิบเอ็ด โองการที่ เก้าถึงสิบสอง โดยเขาได้กล่าวว่ากุรอานได้บอกว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นได้ถูกสร้างมาเป็นระยะเวลาแปดวันคำว่าแปดนั้นไม่มีกล่าวไว้นะครับในกุรอาน แต่ผมจะบอกคุณว่ากุรอานได้กล่าวไว้อย่างไร กุรอานได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน และทั้งหมดของผู้ที่มาแย้งนั้น ซึ่งยังไงมันก็จะมีผู้ที่มาโต้แย้ง ผู้ที่ทำชิริก และโองการดังกล่าวนี้ก็ได้กล่าวต่อไปว่า พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้าง แผ่นดินเป็นระยะเวลาสองวัน และพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร ได้สร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบนโลกนี้ภูเขาและทุกสิ่งทุกอย่างในระยะเวลาสี่วัน และโองการที่สิบเอ็ดของบทที่สี่สิบเอ็ดได้ใช้คำว่าซุมมะ ซึ่งคำแปลส่วนใหญ่ได้แปลว่าภายหลังจากนั้น ซึ่งมันหมายถึงได้หลายอย่าง จากนั้นพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรก็ได้สร้างชั้นฟ้าในระยะเวลาสองวัน ที่นี่โดยปกติแล้วคนเราก็จะกล่าวว่าสองบวกสี่บวกสองมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับแปดครับ แต่คำว่าแปดไม่ได้ถูกกล่าวไว้นะครับ พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างชั้นฟ้าเป็นระยะเวลาสองวัน ที่นี้ ถ้าเรารู้กุรอาน เราก็จะสามารถตอบได้ แต่ถ้าคนคนหนึ่งอ่านกุรอานแบบผิวเผินเขาก็จะถูกทำให้เข้าใจผิดได้ และกุรอานได้กล่าวว่าบรรดาผู้ที่พยายามทำให้ผู้คนเข้าใจผิดด้วยกับโองการนี้ ก็คือผู้ที่ได้ตั้งภาคีกับพระเจ้า ดังนั้นแล้วพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรทรงรู้ว่าจะมีคนที่ใช้โองการนี้ของกุรอานเพื่อทำให้ผู้คนเข้าใจผิดกัน คำตอบต่อสิ่งที่ถามมา คำตอบก็คือว่าพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ทรงสร้างโลกมาสองวัน และได้สร้างสิ่งต่างๆบนโลก ต้นไม้ภูเขาอย่างสมสัดส่วนเป็นเวลาสี่วัน ซุมมา ซุมมาในภาษาอาหรับนั้นสามารถที่มีความหมายได้ว่าในขณะเดียวกัน มันไม่จำเป็นว่าจะต้องหมายถึงภายหลังจากนั้น มันอาจจะหมายถึงอย่างนั้นก็ได้และหมายถึงอีกแบบก็ได้ ดังนั้นแล้วความหมายก็คือและพร้อมๆกันไปนั้น พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างชั้นฟ้ามาเป็นระยะเวลาสองวัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมบอกคุณว่า ผมจะสร้างตึก มาหลังหนึ่ง มีความสูงสามสิบชั้น ในระยะเวลาหกเดือน นั่นคือสิ่งที่ผมพูดไป แต่ถ้าคุณลงไปในรายละเอียด ผมก็จะบอกว่าผมจะสร้าง ฐานของตึกเป็นระยะเวลา สองเดือน และ สร้างโครงตึก เป็นระยะเวลาสี่เดือนทั้งหมดสามสิบชั้น และพร้อมๆกันไปนั้นในขณะที่ผมได้สร้างฐานของตึกนั้นผมก็จะสร้างกำแพงรอบๆสถานที่ไปด้วยเป็นระยะเวลาสองเดือนดังนั้นเราพูดกันง่ายๆในขณะที่ผมกำลังสร้างฐานของตึกอยู่นั้นผมก็ได้สร้างกำแพงรอบๆไปด้วย นั่นไม่ได้หมายความว่าสองบวกสี่บวกสองกลายเป็นแปดเดือนแต่มันหมายความว่าในขณะที่ผมกำลังสร้างฐานของตึกอยู่นั้นผมก็ได้สร้างกำแพงรอบๆไป ในขณะเดียวกัน ดังนั้นแล้วในความเป็นจริงแล้วตึกของผมจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นระยะเวลาหกเดือนไม่ใช่แปดเดือนดังนั้นแล้วเช่นเดียวกันเมื่ออัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเมื่อพระองค์ได้สร้างโลก พระองค์ก็ได้สร้างชั้นฟ้าไปด้วยดังนั้นแล้วสองวันที่สร้างโลกอัลลอฮ์ก็ได้สร้างชั้นฟ้าไปด้วยในขณะเดียวกันเนื่องด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์อัมบิยะห์บทที่ยี่สิบเอ็ดองค์การที่สามสิบ
أولم ير الذين كفروا
และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นไม่เห็นหรอกหรือว่า
أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما.
แท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นแต่ก่อนนี้รวมติดกันเป็นอันเดียวกันแล้วเราได้แยกมันทั้งสองออกจากกันดังนั้นแล้วกุรอานได้กล่าวว่าเราได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินไปพร้อมๆกัน
ففتقناهما.
เราได้แยกมันทั้งสองออกจากกัน นี่ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยนอกจากบิ๊กแบงโดยสรุปในวันนี้นั้นบิ๊กแบงได้บอกให้เรารู้ว่าจักรวาลทั้งหมดนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงกลุ่มก๊าซแรกเริ่มจากนั้นก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่การขยายตัวในระยะที่สองก็เกิดเป็นกาแล็กซีดวงดาวดวงอาทิตย์และอื่นๆรวมถึงโลก ที่เราอาศัยอยู่ ดังนั้นแล้วตามข้อมูลทางบิ๊กแบงนี้ วิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้ขัดแย้งกับกุรอาน เมื่อชั้นฟ้าได้ถูกสร้าง โลกก็ได้ถูกสร้างไปในขณะเดียวกันดังนั้นแล้วสองวันแรก และสองวันสุดท้ายได้ถูกสร้างไปพร้อมๆกัน ดังนั้นแล้วจึงไม่มีการขัดแย้งกันแต่มันเป็นความหลากหลายที่ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่มันไม่ได้ขัดกันแบบไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันเป็นการพูดถึงแง่มุมที่ต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นถ้าผมพูดว่าคุณเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์อย่างมากและพรุ่งนี้ผมก็พูดว่าคุณเป็นคนที่มีใจเมตตาเป็นอย่างมากแบบนี้มันไม่ใช่ความขัดแย้งกันครับแต่มันเป็นการพูดถึงแง่มุมที่แตกต่างกันคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่มีใจเมตตาเช่นเดียวกันและถ้าพรุ่งนี้ผมพูดว่าคุณเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ถ้าเช่นนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันดังนั้นแล้วโองการดังกล่าวนี้ของกุรอานได้บอกให้เรารู้ถึงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าหกวันดังกล่าวนี้ถูกแบ่งกันไปอย่างไรสองวันแรกก็คือโลกและพร้อมๆกันไปก็คือชั้นฟ้าและหลังจากนั้นอีกสี่วันก็เป็นสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกเขาต้นไม้ในสัดส่วนที่สมบูรณ์ผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ